ก็จะมาแนะนำเทคนิคนะคะการหาค่า sin ค่า cos ด้วยการนับนิ้วโดยใช้มือซ้ายนะคะ ซึ่งบางคนนะคะอาจจะรู้มาบ้างแล้ว หรือบางคนก็จะลืมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเทคนิคนี้กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ step แรกนะคะให้นักเรียนยกมือซ้ายขึ้นมานะคะ โดยกำหนดให้ นิ้วหัวแม่มือก็คือศูนย์องศานะคะ แล้วก็นิ้วชี้คือสามสิบองศา นิ้วกลางก็คือสี่สิบห้าองศา นิ้วนางคือหกสิบองศา แล้วก็นิ้วก้อยเก้าสิบองศานะคะ อ่ะซึ่งสิ่งที่นักเรียนจะต้อง อ่ะ ทดไว้ในใจนะคะก็คือ อ่ะ ให้นักเรียน อ่ะใส่รากที่สองแล้วก็ช่องว่างไว้นะคะแล้วก็ส่วนด้วยสองนะคะ โดยด้านซ้ายคือค่าไซน์ ด้านขวาคือค่า cos อ่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะอย่างเช่น อ่ะมุมศูนย์องศาให้เรา หักนิ้วหัวแม่มือลงมานะคะ ค่าไซน์คือฝั่งซ้ายสังเกตดูว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะไม่มี นิ้วที่เหลือนะคะเพราะฉะนั้น ค่าไซน์ของ ศูนย์องศานะคะไม่มีนิ้วใดๆเลยก็คือมีค่าเป็นศูนย์ ส่วน cos นะคะ cos คือด้านขวา อันนี้คือค่า cos ด้านขวาเหลือสี่นิ้วให้เราเติมเลขสี่ลงไป ในรากที่สองนะคะรากที่สองของสี่ก็คือสอง หารสองเพราะฉะนั้น เท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้ค่า cos ศูนย์องศาเท่ากับหนึ่ง นะคะ อ่ะโอเค step ต่อไป สามสิบองศานะคะสามสิบองศาก็ทำเหมือนกันนะคะให้เราดูด้านซ้าย ด้านซ้ายเป็นค่าไซน์ เราก็จะได้ค่าไซน์ของ สามสิบองศานะคะเหลือกี่นิ้ว เหลือหนึ่งนิ้วนะคะอันคือหัวแม่มือเนี่ย คือหนึ่งนิ้วเราก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไป ใส่เลขหนึ่งเข้าไปเพราะฉะนั้นค่าไซน์สามสิบองศาก็คือ รากที่สองของหนึ่ง ส่วนสองนะคะหรือ อ่ะหนึ่งส่วนรูทสองนั่นเองนะคะ อ่ะรากที่สองของหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสองโอเค อ่ะ นิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้ค่า cos นะคะค่า cos ก็คือ cos สามสิบองศา cos สามสิบองศานะคะ ก็ให้เรา ทำเหมือนกันก็คือด้านขวามือ ขวามือก็คือเหลือกี่นิ้วเหลือสามนิ้วนะคะเราก็ใส่เลขสามเข้าไป ก็จะเป็นรากที่สองของสามส่วนสอง อ่าโอเคอันนี้ก็คือ สามสิบองศานะคะ อ่า ต่อไป สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาให้เราหักนิ้วกลางลงมา หักนิ้วกลางลงมาแล้วเราก็นับดูว่าด้านซ้ายเหลือกี่นิ้ว ด้านขวาเหลือกี่นิ้ว ค่าไซน์สี่สิบห้า อ่า จะเหลือฝั่งละสองนิ้วก็คือได้เท่ากัน ค่าไซน์กับค่า cos นะคะ เพราะฉะนั้น ค่าไซน์ของมุม อ่า สี่สิบห้า องศานะคะ อ่า สี่สิบห้า องศาก็คือ คือเท่าไหร่คะ อ่า ก็จะเป็นรากที่สองส่วนสอง นะ ค่า cos cos สี่สิบห้า องศาก็เหมือนกัน ก็คือรากที่สองของสองนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป มุม หกสิบ องศา หกสิบ องศา เราก็มาดูเหมือนกัน อ่า ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายคือค่าไซน์ อ่า ไซน์หกสิบ องศา เหลือกี่นิ้ว อ่า หนึ่ง สอง สาม เหลือสามนิ้ว เราก็ใส่เป็นรากที่สองของสามส่วนสอง ค่า cos cos หกสิบ เหลือ อ่า หนึ่งนิ้วก็จะเป็นรูทหนึ่งส่วนสอง หรือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปมุมสุดท้ายของนิ้วที่เหลือนะคะ ก็คือนิ้วก้อย นิ้วก้อยก็จะคือ อ่า ก็จะเป็น เก้าสิบ องศา อ่ะ เก้าสิบ องศา ฝั่งนี้ ด้านซ้ายคือค่าไซน์ ด้าน cos ไม่มีนิ้วก็เป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าไซน์ของมุม เก้าสิบ องศา คือเหลือ สี่ นิ้ว แล้วใส่รากเข้าไป รากที่สองของสี่ส่วนสอง ก็คือ หนึ่งนะคะ ส่วนค่า cos เก้าสิบ องศา ไม่มีนิ้วเหลือก็เลยตอบ ศูนย์ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการใช้นิ้วหาค่าไซน์ค่า cos ในมุมมาตรฐานก็คือ ศูนย์ องศา สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ซึ่งเราจะใช้ในการทำโจทย์ทางวิทยาศาสตร์หรือวิชาฟิสิกส์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะไปใช้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่า สำหรับเทคนิคดีๆแบบนี้นักเรียนสามารถเข้ามาชมได้นะคะ อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเทคนิคใหม่ๆดีๆสำหรับนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีค่ะ